มาพี่น้อง เก็บผักสวนครัวพี่น้อง หลังบ้าน นี่ นี่ครับ นี่ เรื่องจริงครับ นี่ ก็ต้นเดียวครับ กินทั้งปีนะครับ
อะไรที่ประหยัดได้ก็ควรประหยัดนะพี่น้อง แจ่วกบตัวหนึ่ง กินเบิดเฮือนพี่น้อง เด็กสองเอาไปแล้วขาสองขา เด็กน้อยสองเอาไปแล้วขาสองขา ผู้ใหญ่แจ่วจ้ำน้ำเอาเนาะ
จ้ำน้ำเอาครับ
<laughs> พี่น้องเอ้ย มาเด้อ เอาหมากแข้งไปกินกับแจ่วกบพี่น้อง นี่ อันนี้หมากลิ้นไหม้นะพี่น้อง ตัดลงแล้วแต่งตอนใหม่
รอให้
อันนี้รอตัดช่วงเมษานะคะพี่น้อง พี่น้อง หมากมันแก่ ตัดลงมาแล้ว โห ยืออะหยะอยู่ เป็นผักกะเดาพี่น้อง ผักกะเดา อันนี้ผักหอม บ่ได้ซื้อพี่น้อง มะเขือ มะเผ็ด อันนี้เป็นหมากละมุด นี่ พอได้กิน
เสือน้อยเลี้ยง
อ๋อ
เอานะ
อร่อยไหมพี่เดีย
ไปเอาน้องเดียเมือนามื้อนี้
อร่อยไหม
อันมื้อแลง
โอ้โห อร่อยจังเลย
ไปเอามื้อแลงเมือนาน้องเดีย นาแซงมื้อแลง ไปไหม
ไปไหม ตอนแลง
ผักออกดอกหลายหรือบ่ผักวะ ฮะ เดี๋ยวเห็นบ่มัน
ไหมพอดีเหรอ แฮงหน่วยสุดท้ายของปี
โอ้ย
ของเด็ก ของผู้ใหญ่ มาเด้อพี่น้อง แซ่บนี่แหละ